Devblog ครั้งที่ 22 Three Empire War Update ฝ่ายใหม่พาแกนจะถูกเพิ่มเข้ามา ระบบเศรษฐกิจการค้ารวมถึงทรัพยากรและอุปกรณ์ใหม่ เพิ่มเงื่อนไขการชนะใหม่และระบบอวตารใหม่ เป้าหมายคือการเตรียมเปิดตัว Early Access บน Steam ภายในปีนี้ การพัฒนาเกมจะดำเนินต่อไปแม้หลังจากเข้าสู่ Early Access แล้ว ซึ่งจะเปิดให้ทดลองในวันอังคารที่ 18 มีนาคม 2568 เวลาเที่ยงคืน พาแกน Anvil Empires ออกแบบให้รองรับหลายฝ่ายที่ทำสงครามกัน ฝ่ายพาแกนจะถูกเพิ่มเข้ามาในการทดสอบครั้งหน้า เบื้องต้นพวกเขาจะมีรูปลักษณ์เฉพาะตัวแต่โครงสร้างและอุปกรณ์ยังเทียบเท่ากับฝ่ายอื่นๆ ในช่วง Early Access แต่ละฝ่ายจะมีรูปแบบการเล่นเฉพาะของตน เล่าถึงต้นกำเนิดของฝ่ายพาแกนและแรงจูงใจในการขยายอาณาเขต Multiple Win Condition มีการเพิ่มระบบเงื่อนไขการชนะที่เป็นทางการ เดิมทีเงื่อนไขการชนะถูกบังคับใช้แบบไม่เป็นระบบ ตอนนี้ระบบสามารถติดตามและแสดงข้อมูลเงื่อนไขการชนะให้ผู้เล่นเห็นบนแผนที่ ระบบใหม่เพิ่มหลายเงื่อนไขในการชนะ ชัยชนะทางทหารต้องยึด keep ของศัตรูให้ครบตามจำนวนที่กำหนด ชัยชนะทางวัฒนธรรมต้องสร้างและครอบครอง temple ตามเวลาที่กำหนด การสร้าง temple ทำได้ช่วงท้ายของยุค และต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมากรวมถึง trade resource มีเพียงฝ่ายเดียวเท่านั้นที่สามารถชนะในแต่ละเงื่อนไข แต่แต่ละฝ่ายสามารถชนะด้วยเงื่อนไขที่แตกต่างกันได้ Trade Economy ระบบเศรษฐกิจการค้าเป็นเป้าหมายสำคัญของเกม ตลาดกลางของเมืองถูกเพิ่มเข้ามาก่อนหน้านี้ ให้ผู้เล่นภายในเมืองสามารถค้าขายกันได้ ขั้นต่อไปขยายระบบให้สามารถทำการค้าระหว่างเมืองได้ เพิ่มทรัพยากรการค้าแบบท้องถิ่นและอุปกรณ์ใหม่เพื่อรองรับการค้า Trade Resource มี 3 ทรัพยากรการค้าใหม่ ทรัพยากรเหล่านี้จะเปลี่ยนตำแหน่งแบบสุ่มทุกต้นปีในเกม Flaxseed ใช้ผลิตลินิน Lead ใช้หลอมเป็น Lead Ingot Resin ใช้แปรรูปเป็นโรซิน ทรัพยากรเก่าที่ถูกนำมาใช้ใหม่ในระบบการค้า ทรัพยากรการค้ามีการกระจายตัวตามพื้นที่ วิธีที่ดีที่สุดในการได้มาคือการแลกเปลี่ยนที่ Marketplace ใช้สำหรับผลิตอาวุธและอุปกรณ์พิเศษ ไม่จำเป็นต่อการเล่นหลักแต่มีประโยชน์เสริม New Weapon and Damage Type เพิ่มอาวุธใหม่ 2 ชนิด Mace สร้าง Crushing Damage ทำลายเสถียรภาพศัตรูและทำให้ล้มลง Combat Axe ต้องใช้ทรัพยากรการค้า สร้าง Cleaving Damage เป็นอาวุธประชิดเดียวที่ทำลายเศษ Weapon ได้ Combat Axe ถูกปรับให้มีบทบาทใหม่ในการต่อสู้ Burning Oil เป็นอาวุธใหม่ที่ใช้ป้องกันป้อมปราการ Fort Defense ใช้สาดจากกำแพงลงใส่ศัตรูที่บุกโจมตี ทำให้เกิดไฟไหม้บนพื้นซึ่งสร้างความเสียหายต่อเนื่องแก่ศัตรูที่เดินผ่าน สามารถทำลาย Siege Engine อย่าง Battering Ram ได้โดยตรง Avatar System ระบบอวตารอิงจากแนวคิดบางประการที่ถูกสำรวจตั้งแต่ต้นในโครงการการสร้างเกม แต่ไม่สามารถใช้งานได้ในขณะนั้น เป้าหมายของระบบอวตารคือการจัดหาโครงสร้างที่ดีกว่าสำหรับการจัดสรรทรัพยากรในการส่งกำลัง ซึ่งในอนาคตจะสามารถจำลองการฝึกฝน การเคลื่อนที่ และการดูแลกองทัพได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้น แทนที่จะใช้อาหารเป็นทรัพยากรสำหรับการส่งกำลัง หรืออุปกรณ์ทหารในเกม Foxhole อวตารจะถูกใช้แทนโดยแต่ละตัวแทนจะเป็นทหารคนหนึ่งที่สามารถส่งไปในกองทัพได้ การผลิตอวตารคิดแบบเดียวกับการฝึกหน่วยใน RTS แต่การควบคุมและการฝึกจะทำโดยผู้เล่นผ่านกิจกรรมในเกม เช่นการเก็บทรัพยากร การสร้าง และการต่อสู้ ในเวอร์ชันแรกของระบบอวตารจะมี 2 ประเภท คือ Apprentice และ Soldier ผู้เล่นเริ่มด้วย Apprentice และฝึกให้เป็น Soldier Avatar จนกว่าจะถูกส่งไปเสริมกำลังที่ตำแหน่งที่มีการแข่งขัน เช่น Keep หรือแคมป์ การสร้างกองทัพใหญ่ต้องการการรวบรวมอวตารจากหลายๆ Homestead อวตารสามารถได้รับระดับ Veterancy โดยผู้เล่นเลือกอวตารที่จะควบคุมจาก Homestead Town หรือแคมป์ และได้รับคุณสมบัติและระดับ Veterancy ของอวตารนั้น ผู้เล่นสามารถเปลี่ยนอวตารที่ควบคุมได้ทุกเมื่อ และเวอร์ชันการส่งออกของอวตารจะเป็นส่วนประกอบพื้นฐานที่ขยายในอนาคตต่อไป จะใช้แทนโรงกลั่นเก่าในเกม ซึ่งจะบดส่วนผสมดิบให้กลายเป็นส่วนผสมที่พร้อมใช้งาน เช่น การเปลี่ยนข้าวสาลีเป็นแป้ง และเมล็ดพืชเป็นอาหารสัตว์ ผู้เล่นสามารถใช้โรงสีข้าวบดส่วนผสมได้เองหรือทำให้อัตโนมัติด้วยการเชื่อมกับระบบพลังงาน ความละเอียดของวัสดุที่บดสามารถปรับได้ด้วยคันโยก และความละเอียดที่ถูกต้องจะส่งผลต่อคุณภาพของผลผลิตสุดท้าย Other Feature การปรับปรุงตลาด Marketplace ตอนนี้สามารถซื้อขายสินค้าหม้อหรือบาร์เรลได้โดยตรงที่ตลาด เครื่องจักรทำลายกำแพง Siege Engine ดาบ ธนู และอาวุธที่ถือด้วยมือทุกประเภท ยกเว้นขวานต่อสู้และน้ำมันเผา ไม่สามารถทำความเสียหายให้กับเครื่องจักรทำลายกำแพงได้ อินเทอร์เฟซการสร้าง New Building Interface เมื่อสร้างโครงสร้างจะมี widget ใหม่ที่แสดงวัสดุที่ต้องการและวัสดุที่ต้องส่งมอบ การเปลี่ยนแปลงพื้นที่ Homestead พื้นที่ Homestead ตอนนี้จะเป็นรูปสี่เหลี่ยม และพื้นที่ที่สร้างในเขตเมือง Town จะเชื่อมต่อกับ grid การสร้างของเมือง ชิ้นส่วนทางเดินและสะพานของ Homestead ตอนนี้ Homestead มีชิ้นส่วนใหม่สำหรับทางเดินและสะพานที่เชื่อมโครงสร้าง Homestead ขนาดใหญ่เข้าด้วยกัน การอัปเกรดภาพของรถเข็นและคาราวาน โมเดลของ cart handcart และคาราวานได้รับการอัปเดตให้มีคุณภาพสูงขึ้น ผู้โดยสารในรถเข็น ผู้เล่นเพิ่มเติมสามารถนั่งที่ด้านหลังของรถเข็นได้